สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเช้าวันอาทิตย์สดใสจ้า อันมื้อนี้วันอาทิตย์จ้ะพี่น้องพ่อใหญ่เราสิโชว์กันเฮ็ดกับข้าวแม่เลิฟอ่า Indian food พ่อใหญ่เราสิโชว์ฝีมือ การทำมันกับข้าวอินเดียให้ยายกินจ้ะมื้อนี้
South Indian. South Indian.
อันเขาเอิ้นว่ากับข้าวอีหยังบุแม่เลิฟ what what is the name?
Upma.
ฮะ
Upma.
กุกุมา
Upma.
กุบมัดกุบมัดพะนะพี่น้อง
Up, Upma.
อันจะสิเป็นแนวใดดอกจ้า ยายก็เฮ็ดเป็นนิดๆหน่อยๆจ้ะพอได้เฮ็ดให้พ่อใหญ่กิน อันไข่แน่แต่ว่าพ่อใหญ่เลาเป็นคนกินบ่ยากพี่น้อง อันยายเฮ็ดอาหารลาวอาหารอีสานอาหารไทยบ้านเฮาเลาก็กินนำได้จ้ะก็เลยโชคดีของยายอยู่อืมตอนนี้ขั้นตอนการอันผัดหอมแล้วจ้ะนี่หอมขาวพ่อใหญ่เลาอั่นใส่อันผักรวมลงไปแล้วจ้ะพี่น้องก็จะมีแครอทมีบักถั่วฝักยาวจ้ะแล้วก็มีเม็ดข้าวโพดจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิใส่เป็นผงขมิ้นจ้ะพี่น้อง ใส่ผงขมิ้นวันนี้ก็สิผัดใส่กันล่ะจ้ะจ้ะวันนี้ก็สิผัดใส่กันจ้ะพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่ก็สิใส่น้ำร้อนจ้ะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่น้ำบักนาวอันนี้ก็ใส่แป้งจ้ะพี่น้อง
Then the spoon. Two spoons together.
You want the small spoon? อันใส่แป้งนะพี่น้องอันนี้สิใส่เป็นนั่นผักชีเด้อพี่น้อง ใส่ผักชีจ้ะนี่ล่ะจ้ะหน้าตา ใส่แป้ง เป็นอันเสร็จพี่น้อง จ้าพี่น้อง อาหารอินเดียที่พ่อใหญ่เฮ็ดเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วจ้าเฮาสิเอามากินคู่กันกับ mango pickle จ้ะพี่น้อง หรือว่าคล้ายๆแจ่วบักม่วงล่ะจ้ะสิเป็นบักม่วงดองแล้วเขาเจ้าก็สิมีเป็นเครื่องจ้ะเป็นเครื่องอยู่ข้างในจ้ะพี่น้องสิออกรสชาติเหมือนเหมือนคล้ายๆแจ่วบักม่วงดองอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายขอตัวกินข้าวก่อนนะจ้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า สวัสดีจ้า